สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทุกท่านครับ คลิปนี้เรามา ติดตามนะครับ ไทม์ไลน์วันที่ต่างๆนะครับ ของมาตรการที่กำลังดำเนินการอยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์กันนะครับ ว่ามีกำหนดการสำคัญอะไรบ้างนะครับ รวมถึงข่าวอะไรที่เป็นข่าวปลอมนะครับ แล้วก็ ผลของการที่เราได้มีการ แจ้งทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมไปเกี่ยวกับคลิปวิดีโอที่ผลิตข่าวปลอมนะครับ ผมได้มีการแจ้งไป เดี๋ยวผมจะมาพูดคุยให้ฟังว่าผลเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ไทม์ไลน์ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับวันที่สำคัญที่กำลังจะมาถึงนะครับ ไล่เรียงกันทีละวันเลยนะครับ วันพรุ่งนี้ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ จะเป็นวันสุดท้ายของโครงการช็อปดีมีคืนนะครับ สำหรับใครที่ ตั้งใจที่จะ ยื่นลดหย่อนภาษีนะครับ ภายใต้โครงการช็อปดีมีคืนนั้นนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายในการที่ท่านจะยังสามารถจับจ่ายกับร้านค้าที่จดทะเบียนแวตเก็บใบกำกับภาษีนะครับเอาไว้แล้วก็รวมทุกรายการรวมสูงสุด สามหมื่น บาทนะครับ แล้วก็เก็บไว้เพื่อที่จะไป ยื่นภาษีปี หกห้า นะครับ ซึ่งจะเป็นการยื่นในช่วงต้นต้นปี หกหก นะครับ ซึ่งถ้าใคร กำลังดำเนินการอยู่ก็คงทราบรายละเอียดอยู่แล้วนะครับ ร้านค้าที่เราสามารถไปจับจ่ายได้นั้นไม่จำเป็นต้องเป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับ เป็นร้านค้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มได้หมดเลย เราไปจับจ่ายก็แค่แจ้งขอใบกำกับภาษีเท่านั้นเอง ฉะนั้นวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ ช็อปดีมีคืนนะครับ วันที่ต่อไปนะครับก็คือ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นั้นเป็นวันเริ่มใช้สิทธิ์สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสี่นะครับสำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนใหม่นะครับช่วงวันที่ สิบ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ สิบ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นมีการเปิดลงทะเบียนสำหรับคนใหม่นะครับที่ยังไม่เคยใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสามมาก่อน คนที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามมาก่อนนั้นสามารถกดยืนยันรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์มาแล้วนะครับแล้วก็ต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์อย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับแต่กลุ่มใหม่นะครับรายใหม่ที่ไม่เคยใช้ เฟสสามมาก่อนนั้นนะครับก็มาลงทะเบียนวันที่ สิบ กับ สิบเอ็ด สิทธิ์ประมาณ หนึ่ง ล้านกว่าสิทธิ์ก็หมดภายใน สอง วันนะครับก็ ใครที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้วนะครับสำหรับผู้ลงทะเบียนใหม่นะครับจะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเข้ามาในเบอร์ที่เราลงทะเบียนไว้นะครับว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่ถ้าหากว่าท่านใดได้รับ เอส เอ็ม เอส ก็ แบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกคือคนที่ยังไม่เคยใช้งานแอปเป่าตังมาก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นโครงการใดๆก็ตามนะครับต้องดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป่าตังแล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับ การยืนยันตัวตนสำหรับผู้ใช้รายใหม่ที่ไม่เคยใช้แอปเป๋าตังเลยนั้น จะต้องเอาบัตรประชาชนไปเสียบที่ตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทย จะมีช่องเสียบบัตรประชาชนโดยเฉพาะอยู่นะครับ สัญลักษณ์จะเป็นตู้สีเทาแล้วมีคำว่า Confirm ไอ ดี นะครับ ไปดำเนินการยืนยันตัวตนทำตามขั้นตอนที่ตู้แค่ไม่กี่ขั้นตอนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็กลับมาสแกนหน้าต่อที่แอปเป๋าตังก็จะเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอน แล้วก็รอใช้สิทธิ์ในวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ส่วนใครที่เคยใช้งานแอปเป๋าตังมาก่อนแล้วนะครับ แม้จะไม่เคยใช้คนละครึ่งมาก่อนนะครับ แต่เคยใช้สิทธิ์ในแอปเป๋าตังในโครงการอื่นๆนะครับ ก็ไม่ต้องดำเนินการยืนยันตัวตนนะครับ ก็คือไม่ต้องยืนยันตัวตนในตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยอีกนะครับ แต่ก็อาจจะมีบ้างนะครับที่เคยใช้แอปเป๋าตังแล้ว เคยยืนยันตัวตนแล้วนะครับ จากตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยแล้ว แต่อาจจะได้รับแจ้งจากในแอปว่าให้ทำซ้ำ ก็อาจจะมีบ้างนะครับ ก็ต้องดำเนินการซ้ำตามที่แอปขึ้นข้อความมานั่นเองนะครับ และทั้งหมดนะครับ ทั้งคนที่เคยใช้และไม่เคยใช้แอปเป๋าตังนะครับ ก็รอใช้สิทธิ์ครั้งแรกวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ก็จะมีเงินเข้าแอปเป๋าตังมา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ในส่วนของภาครัฐที่จะออกให้นะครับ แล้วก็เราก็เริ่มใช้สิทธิ์ไปใช้สิทธิ์กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้เลยนะครับ ทุกครั้งที่เราไปสแกนจ่ายก็เราจะออกครึ่งหนึ่ง ภาครัฐก็จะตัดเงินจาก หนึ่งพันสองร้อย มาจ่ายให้เราทุกๆครั้งให้ครึ่งหนึ่ง แต่ว่าสูงสุดต่อวันก็คือรัฐจะออกให้ครึ่งหนึ่งแต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะครับ ถ้าหากว่าเราใช้เกินกว่านั้นก็คือเราต้องออกเองในส่วนที่ที่เกินไปนะครับ แล้วก็การใช้สิทธิ์นั้นก็ใช้สิทธิ์ได้ไปเรื่อยๆจนถึงสิ้นเดือนเมษาเลยนะครับ ทั้งทั้งคนเก่าและคนใหม่เลยนะครับ สามารถใช้สิทธิ์ยาวได้ถึงเดือนเมษายน วงเงินยังเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทอยู่นะครับ ให้ครั้งเดียวแล้วก็ใช้ยาวจนถึงสิ้นเดือนเมษาส่วนข่าวว่าจะมีการเพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นั้นยังเป็นข้อเสนอของภาคเอกชน ภาครัฐยังไม่ได้มีการขานรับนโยบายนี้นะครับ ก็ต้องรอติดตามต่อไปว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง มีการเพิ่มวงเงินหรือไม่นั่นเองนะครับ นี่คือความสำคัญของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ก็คือวันที่เริ่มใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสี่สำหรับรายใหม่นะครับ วันที่ต่อไปคือวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ครับ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ จริงๆ สิบแปด กุมภาพันธ์ก็คือวันที่ผู้ที่ใช้บัตรสวัสดิการก็คงทราบอยู่แล้วนะครับ คือวันที่มีเงินช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟเข้าบัตรสวัสดิการสำหรับเฉพาะคนที่มีบัตรสวัสดิการและลงทะเบียนกับการไฟฟ้าการประปาและค่าน้ำค่าไฟเป็นไปตามหลักเกณฑ์คือไม่เกินที่กำหนด แล้วก็มีการสำรองจ่ายตามที่ปรากฏหน้าบิลจริงนะครับ ไปในเดือนก่อนหน้า ก็จะมีการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับตามจำนวนเงินที่เราจ่ายจริงไปไม่เติมที่ไม่เกินที่กำหนดนะครับ เข้าบัตรสวัสดิการวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ จริงๆก็คือวันที่ สิบแปด ของทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ เป็นเงิน e-money นะครับ เงินก้อนนี้สามารถเอาบัตรสวัสดิการไปใส่ตู้ เอ ที เอ็ม กดออกมาเป็นเงินสดก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องใช้ในเดือนก็ได้นะครับ สามารถสะสมได้นะครับ นี่คือวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ ส่วน ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ก็คือ ก็เป็นเงินส่วนต่างผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการจะมีเข้ามาอีก สองร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นเงินสดกดได้เช่นเดียวกันสะสมได้ไม่ต้องใช้ภายในเดือนก็ได้นะครับ ก็อันนี้เป็นปกติของทุกเดือนของบัตรสวัสดิการอยู่แล้วนะครับ ทุกวันที่ สิบแปด กับ ยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ และท้ายสุดก็คือ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ก็แจ้งไปแล้วนะครับว่าคนที่อยู่ในคนละครึ่งเฟสสามเดิมที่จะต้องกดยืนยันรับสิทธิ์แล้วก็ใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในเดือนกุมภาพันธ์คือต้องก่อนวันที่ ยี่สิบแปด เวลา ห้าทุ่ม ฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้กดยืนยันรับสิทธิ์แล้วก็ใช้สิทธิ์ครั้งแรกสำหรับรายเก่านะครับเฟสสามนะครับก็ต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกอย่างน้อยหนึ่งครั้งก่อนนะครับภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับและนี่คือไทม์ไลน์ทั้งหมดของมาตรการในช่วงนี้สำหรับคนที่เป็นสมาชิกมาตรา สี่สิบ นะครับ ก็มติครม.จริงๆออกมาแล้วนะครับว่ามีการลดเงินสมทบประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ทุกทางเลือกเลยนะครับ เจ็ดสิบ บาทเหลือ สี่สิบสอง บาท หนึ่งร้อย บาทเหลือ หกสิบ บาท แล้วก็ สามร้อย บาทเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แต่ว่ายังต้องออกเป็นกฎกระทรวงถึงจะมีผลบังคับใช้ ฉะนั้นตอนนี้กฎกระทรวงยังไม่ออกนะครับ ใครที่ไปจ่ายในช่วงนี้จึงต้องจ่ายในราคาเต็มปกติไปก่อน ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้จ่ายสามารถรอกฎกระทรวงนี้ออกก่อนได้เพื่อที่จะจ่ายเป็นส่วนลดไปเลย แต่ใครที่จ่ายเกินไปแล้วเดี๋ยวรอหลักรอหลักเกณฑ์ประกาศออกมาว่าท่านจะต้องยื่นรับเงินส่วนต่างคืนอย่างไรนั่นเองนะครับ ส่วนเงินอสมนั้นก็อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับว่าอนุมัติแล้วนะครับ ส่วนเพิ่ม ห้าร้อย บาทที่เป็นเงินค่าเสี่ยงภัยโควิดนะครับที่บวกไปกับเงินค่าป่วยการทุกเดือน หนึ่งพัน จาก หนึ่งพัน ก็เลยกลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท จ่ายย้อนหลังตั้งแต่ตุลานะครับมาจนถึงเดือนมีนา หกห้า นะครับก็แปลว่าเพิ่ม ห้าร้อย บาทอีกต่อเนื่องมาอีก หก เดือนนะครับก็กลายเป็นห้าร้อยหก เดือนก็คือ สามพัน บาทนะครับจะมีการจ่ายช่วงไหนจ่ายตกหล่นอย่างไรเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแต่มติครม.อนุมัติงบประมาณออกมาแล้วนั่นเองนะครับ ทุกท่านครับ ข่าวต่อไปนะครับก็จะขอพูดถึงต่อเนื่องเกี่ยวกับ เงินเยียวยาเราชนะที่ผมได้แจ้งไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่า เราชนะเป็นโครงการในปี หกสี่ นะครับไม่ใช่ปี หกห้า ปี หกห้า ไม่มีเงินเราชนะอีกแน่นอนข่าวทุกข่าวที่ท่านเห็นโดยเฉพาะคลิปวิดีโอที่ตัดมาแล้วเป็นเนื้อหาข่าวเกี่ยวกับเราชนะไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีท่านผู้นำรัฐบาลหรือนักข่าวต่างๆรายงานเกี่ยวกับเงินเราชนะนั้น ที่ท่านเห็นในปัจจุบันนี้เกิดจากการที่มิจฉาชีพไปเอาคลิปข่าวเก่า นะครับเอามาตัดปีพศออก แล้วมาอัปโหลดมานำเสนอใหม่นะครับในช่วงนี้แล้วทำให้เราเข้าใจผิดว่าเราชนะกลับมาอีก สาเหตุที่มันสมจริงก็เพราะว่าเราชนะนั้นเกิดขึ้นในช่วงปีที่แล้วเดือนกุมภาพันธ์ฉะนั้นการตัดพศออกแล้วเอาคลิปมาลงซ้ำจึงสมจริงมากเพราะว่าวันที่ต่างๆก็จะสอดคล้องกับปัจจุบันนั่นเอง ฉะนั้นก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราชนะเป็นข่าวปีเก่าที่มิจฉาชีพตัดมาลงซ้ำเท่านั้นเอง นะครับจริงๆมันคือเคยเป็นข่าวจริงในปีก่อนแต่ปีนี้เมื่อเมื่อมิจฉาชีพเอามาตัดแล้วลงซ้ำมันจึงกลายเป็นข่าวปลอมที่ตั้งใจทำให้เข้าใจผิด มิจฉาชีพทำข่าวปลอมทำไม เพราะว่าเรากดเข้าไปดูคลิปนั้นเรากดไลค์กดแชร์คลิปนั้นนะครับทุกๆครั้งที่เรากดไปดู มีโฆษณาขึ้นนะครับ มิจฉาชีพได้เงินได้รายได้จากค่าโฆษณาที่ขึ้นมา ฉะนั้นแล้วมิจฉาชีพจึงได้เงินจากการสร้างความเข้าใจผิด นะครับให้กับสังคมไทยนั่นเองนะครับ คำถามว่าแล้วทำไมข่าวปลอมถึงยังมีอยู่ทำไมไม่มีการจัดการนะครับ ผมในฐานะที่ ได้พบเห็นข่าวปลอมเหล่านี้ผมก็ดำเนินการนะครับซึ่งทุกท่านก็สามารถดำเนินการได้เช่นเดียวกันคือกดรายงานให้ YouTube ทราบนะครับก็คือหาจุดสามจุดที่มุมบนหรือมุมล่างของคลิปนะครับเลือกกดเข้าไปแล้วเลือกคำว่ารายงานแล้วก็เลือกคำว่าสแปมหรือทำให้เข้าใจผิด เพื่อให้ YouTube เข้ามาตรวจสอบแต่ต้องกดกันเยอะๆนะครับผมกดคนเดียวก็ก็ไม่พอกดกันเยอะๆแล้ว YouTube ถึงจะเข้ามาตรวจสอบแล้วทำการ หนักที่สุดก็คือปิดช่องนั้นไปแต่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับก็ต้องยอมรับว่า เรายังไม่สามารถกดรายงานจน YouTube เข้ามาตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการอะไรได้ แล้วในฝั่งของภาครัฐมีกลไกอะไรไหมก็มีนะครับเพราะว่าศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็รับแจ้งเบาะแสสิ่งที่ผมดำเนินการไปผมได้ส่งลิงก์ของ ตอนนี้เราพบช่องที่ทำแบบนี้คือเอาข่าวเก่าเราชนะมาลงใหม่ในปีนี้ประมาณสี่ช่อง YouTube ด้วยกันผมก็ได้ส่งข้อมูลทั้งหมดไปให้ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะครับ แต่สิ่งที่ยังสร้างความประหลาดใจก็คือว่าได้รับการแจ้งสถานะนะครับคือระบบจะมีการให้เรา ติดตามสถานะว่าลิงก์ที่เราแจ้งไปนั้นนะครับช่องที่เราแจ้งไปนั้นผลการดำเนินการของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมซึ่งขึ้นตรงกับกระทรวงดิจิทัลนั้น ผลเป็นอย่างไรนะครับได้รับแจ้งในเบื้องต้นว่า วิธีการที่ผมแจ้งไปนั้นยังไม่เข้าข่ายหลักเกณฑ์ของเอ่อของการตรวจสอบแล้วก็อาจจะยังไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่นะครับซึ่งอันนี้ก็สร้างความ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมการแจ้งว่าช่อง YouTube ใดผลิตข่าวปลอมนั้นถึงไม่ได้ไม่ได้เข้าข่ายหลักเกณฑ์ที่เราจะแจ้งได้หรือไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่ อย่างไรก็ตามผมก็ได้ สอบถามไปยังเจ้าหน้าที่นะครับทาง Facebook Page ตอนนี้รอคำตอบคำอธิบายอยู่นะครับว่าทำไมเราแจ้งช่อง YouTube ที่เป็นข่าวปลอมไปถึง ไม่เข้าเงื่อนไขที่จะสามารถจัดการได้อันนี้เดี๋ยวผมจะถ้าหากว่าได้รับข้อมูล ชี้แจงเพิ่มเติมจากทางหน่วยงานแล้วจะนำมาแจ้งให้ทราบนะครับแต่สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้เลยคือกดรายงานทางช่องทาง YouTube นะครับก็ ช่วยๆกันนะครับเพื่อให้ข่าวปลอมเหล่านี้นะครับได้รับการลงโทษได้รับการจัดการนั่นเองนะครับ ทีนี้ ในเมื่อตอนนี้นะครับเราพบว่าข่าวปลอมระบาดที่เป็นโครงการเราชนะนะครับก็จะขอสรุปเลยครับว่าหลังจากนี้ไปนะครับถ้าท่านเห็นวันที่เหล่านี้นะครับว่าจะมีเงินเราชนะเข้าเป็นข่าวปลอมแน่นอนนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยวันที่ต่างๆซึ่งเป็นวันที่ของปีที่แล้วนะครับที่มีเงินเข้าบัตรสวัสดิการกับเงินเข้าแอปเป๋าตังนะครับก็จะมีวันที่ ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ สิบเก้า ยี่สิบห้า วันที่ต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็คือวันที่ของปีที่แล้วที่มีเงินเราชนะเข้านั่นเอง หลังจากนี้ไปสัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะครับท่านจะเห็นข่าวปลอมเราชนะว่าจะมีเงิน เข้าบัตรสวัสดิการและแอปเป๋าตังในวันที่ต่างๆยาวไปจนถึงเดือนมีนาคมเลยนะครับก็ขอให้เข้าใจเลยว่านี่คือข่าวของปีที่แล้ว นะครับจริงๆเจ้าของคลิปนะครับผู้ที่ปรากฏในคลิปนั้นเป็นผู้เสียหายไม่ใช่ผู้สร้างข่าวปลอมนะครับเพราะว่ามิจฉาชีพไปตัดไปตัดวิดีโอจาก ที่ท่านรัฐมนตรีนะครับท่านรองนายกหรือนักข่าวนะครับ เอามาลงซ้ำนะครับฉะนั้นแล้วผู้ที่ปรากฏในคลิปนั้นคือผู้เสียหายด้วยนะครับไม่ใช่ผู้ที่ผลิตข่าวปลอมคนผลิตข่าวปลอมคือคนที่เอาคลิปนั้นมาลงต่างหากนะครับมาลงในปัจจุบันแล้วก็ตัดพศออกไปนั่นเองก็ขอให้ทุกท่านทำความเข้าใจ ร่วมกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่แจ้งนะครับว่าเราชนะนั้นย้อนไปในปีหกสี่นั้นมีระยะการดำเนินการประมาณตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงมิถุนาคือประมาณห้าเดือนฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าเรายังไม่สามารถจัดการกับช่องที่ผลิตข่าวปลอมเราชนะได้ก็แปลว่าเราจะเห็นคลิปที่เป็นข่าวปลอมเราชนะไปอีกห้าเดือนคือประมาณเดือนกุมภาถึงมิถุนายนนั่นเองฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านอย่าแปลกใจถ้าเห็นคลิปพาดหัวข่าวเงินเยียวยาเราชนะ นะครับในช่วงเดือนกุมภาถึงมิถุนาระบุวันที่ต่างๆในในระหว่างห้าเดือนนี้นะครับ ไม่ต้องเข้าไปดูเลยครับเป็นข่าวปลอม พยายามอย่ากดเข้าไปดูในคลิปอะไรก็ตามที่ พาดหัวข่าวให้น่าตื่นเต้นนะครับให้น่าตกใจให้น่ากดเข้าไปดูว่าเงินอะไรจะแจกอีกเพราะว่าสรุปได้ง่ายๆเลยครับปีนี้ไม่มีแจกเงินนั่นแน่นอน ไม่มีเงินเยียวยาอะไรแล้วนะครับสิ่งที่ดำเนินการทั้งหมดก็มีแค่โครงการ ที่ผมได้แจ้งไปก็คือเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรสวัสดิการสามเดือนคือกุมภามีนาเมษาในลักษณะบวกสองร้อยต้นเดือน เงินเข้าบัตรประชาชนนะครับกลุ่มเราชนะกลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน เราชนะนั้นเป็นแค่ชื่อนะครับเป็นเป็นแค่การยืมข้อมูลมาเรียกชื่อกลุ่มนี้ที่รับเงินกำลังซื้อเงินเพิ่มกำลังซื้อผ่านบัตรประชาชนเท่านั้นเองก็สองร้อยบาทสามเดือนคือกุมภามีนาเมษาเข้าทุกวันที่หนึ่งนะครับแล้วก็คนละครึ่งเฟสสี่ที่ดำเนินการอยู่ตอนนี้ แล้วก็ที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวคือโครงการเราเที่ยวด้วยกันแล้วก็ทัวร์เที่ยวไทยนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีเงินอะไรแล้วนะครับ จริงๆคำว่าเงินเยียวยาคือตรงๆคือไม่มีแล้วด้วยนะครับเพราะว่าประกันสังคมหรือกลุ่มต่างๆเงินเยียวยาอาชีพกลางคืนเงินเยียวยาอาชีพแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์ ก็ไม่ได้ดำเนินการในปีหกห้านะครับเป็นแค่การจ่ายต่อเนื่องตกหล่นเท่านั้นนะครับ แล้วก็เดือนกรกฎาคมสิงหากันยาก็จะมีลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เท่านั้นเองนะครับฉะนั้นจะบอกอย่างนี้ก็ได้ครับว่าปีหกห้าไม่มีเงินเยียวยาอะไรแล้วฉะนั้นยิ่งเป็นเราชนะซึ่งคำว่าเราชนะไม่มีทางกลับมาอีกในปีหกห้าเป็นข่าวปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเห็นคลิปลักษณะนี้สิ่งที่เราจะช่วยกันได้คือไม่ต้องกดเข้าไปดูนะครับจะเป็นการช่วยให้คลิปนั้นจะ มีความแพร่หลายลดลงเพราะทุกๆครั้งที่เรากดเข้าไปดูด้วยความสงสัยส่วนตัวของเราเองเราอาจจะได้รับทราบว่าเป็นข่าวปลอม ก็ก็แค่นั้นแต่ว่า สิ่งที่เรากำลังทำทางอ้อมก็คือว่าทุกครั้งที่เรากดเข้าไปดูช่อง YouTube จะเก็บสถิติว่าข่าวนี้มีคนกดเข้าไปดูเยอะเขาก็จะเอาคลิปนี้นะครับระบบจะเอาคลิปนี้ไปแนะนำให้คนอื่นๆได้เห็นเป็นวงกว้างมากขึ้นแปลว่าทุกครั้งที่เรากดเข้าไปดูด้วยความสงสัยเรายิ่งเป็นผู้ที่มีส่วนที่ทำให้คลิปนั้นแพร่กระจายทางอ้อมด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านเข้าใจในระบบนะครับในการที่เขาแนะนำคลิปต่อๆในระบบนั้นเกิดจากการที่เรากดเข้าไปดูเยอะๆนั่นเองฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเกี่ยวกับเงินเราชนะเห็นแล้วก็แค่ไม่ต้องกดเข้าไปดูเท่านั้นเองหรือถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกันกดรายงานอย่างที่แจ้งไปนะครับส่วนการที่ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนั้นไม่รับเรื่องหรือแจ้งสถานะว่าการแจ้งช่อง YouTube ที่เป็นข่าวปลอมนั้นไม่เข้าข่ายนั้นเดี๋ยวผมจะนำมาแจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าเหตุใดการแจ้งช่อง YouTube ว่าเป็นข่าวปลอมจึงไม่เข้าข่ายนะครับที่ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมดำเนินการอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ